สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่ที่สิบห้านั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการแปลงเลขเหมือนเดิมนะครับ โจทย์มีอยู่ว่าจงแปลง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ฐานสองเป็นเลขฐานแปดนะครับ อ้าว ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำวิธีทำก่อนนะครับ เดี๋ยวเอามาชอนะครับ อืม เริ่มคักแล้วนะครับ อ่า ต่อไปเรามาคูณกันเลยนะครับ เอาทีละตัวนะครับ เราเขียนโจทย์ก่อนนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เอ้ย ศูนย์ อีกที ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ฐานด้วยสองนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ สำคัญที่สุดอย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ อ่า อ่า ต่อไปนะครับ เราต้องหาทีละตัวนะครับ ไปทีละหลักนะครับ อ่า ดูนะครับ หนึ่ง หนึ่ง คูณ สอง นะครับ เพราะว่าเราหาฐานสองอยู่นะครับ ฐานสองเป็นฐานสิบ ฐานสิบก็เป็นฐานแปดนะครับ อ่าเราจะไปทีละขั้นตอนนะครับ ต่อไปก็บวกกับอะไร บวกกับ ศูนย์ คูณเท่าไหร่ คูณสอง บวก ศูนย์ คูณ สอง บวก หนึ่ง คูณ สอง บวก หนึ่ง คูณ สอง บวก ศูนย์ คูณ สอง บวก หนึ่ง คูณ สอง บวก หนึ่ง คูณ สอง บวก หนึ่ง คูณ สอง แล้วก็บวก หนึ่ง คูณ สอง บวก หนึ่ง คูณ สอง นะครับนะ อย่าลืมนะครับ สำคัญที่สุด อย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ เพื่อเป็นความระเบียบนะครับ อ่า ใส่วงเล็บเข้าไปนะครับ อ่า วงเล็บ อย่าลืมใส่ทุกตัว เราอย่าให้พลาดนะครับ ก็คือถ้าพลาดแล้วมันจะทำให้เราต้องมาวิ่ง วิ่งมาหาใหม่นะครับ มันจะมีปัญหาในภายหลังนะครับ โอเคครับ อ่า อ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่าเขียนข้อกับนะครับเอออย่าลืม ผมลืมไปเลยนะครับอ่าลืมนะครับเริ่มที่เลขศูนย์ตรงเลขหนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และก็ สิบนั่นเองครับอ่า ต่อไป เราก็มาหานะครับอืม หนึ่งคูณคูณกับเท่าไหร่สองคูณกันกี่ครั้งครับสิบครั้งได้ หนึ่งพัน ยี่สิบ สี่นั่นเองครับอ่าบวก บวกกับอะไร บวกกับศูนย์ คูณกันกี่ครั้งครับอ่าคูณกัน เก้าครั้งนะครับก็จะได้ห้าร้อยสิบสองห้าร้อย สิบ สองนะครับบวก ศูนย์คูณเท่าไหร่ คูณกับสองสองคูณกันกี่ครั้งแปดครั้งเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นสองร้อยห้าสิบหกนะครับสองร้อย ห้าสิบ หกนะครับมาบวก บวกนะครับบวกหนึ่งนะครับ หนึ่งคูณกัน นะครับ กับอะไรกับเลขสองสองคูณกันกี่ครั้งครับเจ็ดครั้งได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่าต่อไปบวกนะครับบวก หนึ่งคูณกันกับ สองสองคูณกันกี่ครั้งครับหกครั้งได้เท่าไหร่ครับ อ่า ได้อะไร คูณกันได้สองเอ้ยได้สี่ เป็นเท่าไหร่ครับมาเป็นหกสิบสี่นะครับอ่าเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับบวก หนึ่งคูณเท่าไหร่ คูณกับสามสิบสองนะครับสามสิบ สามสิบสอง บวกกับ นะครับบวกกับเท่าไหร่ หนึ่งคูณกับ สิบหกนะครับบวกกับ บวกกับเท่าไหร่ หนึ่งคูณแปดนะครับหนึ่งคูณแปด บวก บวกเท่าไหร่ครับ หนึ่งคูณสี่ บวกอ่า บวกกับ หนึ่งคูณ สอง บวกกับ หนึ่ง คูณ หนึ่ง อ่าอย่าลืมนะครับใส่วงเล็บ นะครับ ต่อไปเราก็มาคูณกันนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ บวกกับ ห้า หนึ่ง สอง บวก บวกเท่าไหร่ครับ คูณกันได้ ศูนย์นะครับ อืม เอ้ย อันนี้ก็จะได้ศูนย์ดี ไม่ใช่ อันลบใหม่ ลืม ลืม ลืมดูนะครับ อันนี้ก็จะได้ ศูนย์ บวกกันก็จะได้ศูนย์ กันอีกนะได้หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด บวกกับ หกสิบสี่ บวกกับสามสิบเอ็ด ได้สามสิบสอง บวกกับสิบหกนะครับ บวกกับแปด บวกกับ สี่ บวกกับสอง แล้วก็บวกกับหนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบ เจ็ดนะครับ อ่า ต่อไปเรานะครับ เราก็ต้องมาหารต่อนะครับ ก็คือ เอาโจทย์มาตั้งเขียนจากข้างบนเลยนะครับ ก็เป็น หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนะครับ อ่า หารกับ หารกับเท่าไหร่ครับ หารกับแปดครับ เพราะว่าอะไร เราหาฐานแปดนั่นเองครับ อ่า ได้เท่าไหร่ อะไรแปดคูณกันอะไร ได้หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดครับ ก็คือหนึ่งพันห้าร้อย ห้าสิบห้านะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เศษเท่าไหร่ครับ เศษเจ็ดนั่นเองครับ อ่า ต่อไป แปดคูณกันอะไรได้หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ก็คือคูณไปสิบเก้านะครับ เศษเท่าไหร่ครับ เศษ สามนั่นเองครับ อ่า ต่อไป แปดนะครับ แปดคูณกันกับอะไรถึงจะได้สิบเก้าครับ แปดคูณ สองนั่นเองครับนะ อืม ใส่สามลงไป แปดคูณกันกับอะไรครับ ถึงจะได้สองครับ แปดศูนย์เป็น สองนะครับ แปด แปดศูนย์เป็นศูนย์ แต่ดึงออกนี้ออกมาก็จะได้นี้นะครับ อืม คำตอบก็คือ ไล่จากข้างล่างขึ้นบนนะครับ ตอบก็คือ คือเท่าไหร่ครับ คำตอบก็คือสอง สาม สาม เจ็ด เจ็ดเท่าไหร่ครับเจ็ดแปดนั่นเองครับ อ่าได้เหมือนกันไหมครับถ้าได้เหมือนกัน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับถ้าเราไม่เข้าใจหรืออยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะครับ อ่าต่อไปเราไปทำข้อสิบหกใน อี พี ถัดไปเลยนะครับ พวกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย